ฮัลโหลสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องฟังลาวฟังไทยและต่างประเทศเนาะมินิแป๊บซี่กับสีอ้อหน้านะพี่น้องเอาไปแก่หนามาเฮาเม่เม่พายยูพายหนยามพี่น้องตอนนเ้าออบออบแอลเฮาแน่ยก็เลยกำลังสีออกกำลองสายอนะ่ะอันนี้ก็ยู่เฮอนอยู่ซานอันนี้กำลังสีออกแล้วนะพี่น้องขี่รถไทยนะออกเอาไปแก้นะ่ ตอนนี้กำลังสิตายแล้วนะพีน่น้องไปซื้อน้ำมันซักมาออกานึ่งเป็นเก้าเป็้ายประตูกน เ่อหนักป๊อปแล้วพันชา้ิเอาก้นเอาก้นมันไปทั้งตูได้ไหม เออแปลว่าอันทายทั้งคู่พนันกันแนนบบสบายหมดเลยเซอร์หนัโค้นเลยด้วยแล้วเนะล่าสงข้างบอกดูข้นหลังสา แล้วเนาะเนี่ยมองซะอืมจะชี้พาไปเบิเร์นยางอ่ะเธอมามัางกรเนาะเป้าปเปลื่นไปเลยเนาะอันนี้เราเนาื้อแฝดเนื้อแพะเอาไปพายยางะเนาะย่า,ยาหวหันกันเลยเนาะ ชิไดนี่อยู่บะเออมาสิพาพี่น้องเพื่อนมาชิดาจีน้องคเคยกินนั่ชบมากกินอะไรเนาะสิดาจีนี่วะเป็นสีเป็นนั่นแหละเรามาชิดาเจีอ่ เป <sei> <c ười> <mainly> ็น <uno> ซ uh. like, <c ười> ีคีมันเป็นซีคีีอยู่ละค่ะมันก่งมันก็มันหวานน่อยนี่ยั่างอยู่ได้นะใช้ไม้องเบิร์หลายเยองานโห่ก็มาเอายด้กว่าอาสามา Ê, đây Ôi, điếp điếp nữa Đến rồi Điếp mà điếp À, nhưng mà tôi Dù gì Dù

มันเยอะคีวนนา่นเราไปดชิปกันแต่ว่าคันพ้มากสุดซ่บเพียนักวิทย์ะไปกล้าน่าจะได้อบางอลิเนระ้ว่ากระทันเ้ยผมีเี้ย มิดมันก็พี่นอ้องมันติดจาต้องมัจะได้แต่พอร่างพอดีบอมี่แลพี่น้องติดชิดจ่าเจียงเพราะว่าเป็นตะกี้ตะก้าหฮะไปรถเอามาโทษแห่มากินเลยเด้อเอามาโทษแห่มากินเลยเด้อมาโซนบ้านแทนดิแป,แป๊บสิบอม,มาก,กินเลยนะมันรสชาติแบบขิ้วแล้วก็หวานๆแบบเนี้ง แร้วัดกินนละกันเจี๊ยปู้วสิหุ่นย่าไปทานนองอื้ยหปดิถือเค้กมือมาเลยมนะาบาดและมาคนไปอยู่ที่ไหน หนากับายเตอร์น้พี่น้องน้องกับจ้าไ,ไปาท่นเราไปท่ามทุลารอย่างนี้นมา<อ>มา,แล,มาแ,ลแล้วแล้วจุ่ะ อ,ออกมาหน,าน้าดีเ,ดเลยแบบอิจฉาหนัาเลยเย็นดีรลมพักสวย ก็ยังเศร้าโฮมกันนะพี่น้องจะมาจะหนต่ออีกว่าชิโซกันมาถึงปลายหน้านะพี่น้องกบนี่แต่ว่ามันกไม่มีคนสิว่างเลยวันก็ไม่จะเรกแต่หน้านะพี่น้องเสาร์อาทิตย์ เย็นพี่น้องเลยสามดสาโฮมจะราดเต็งแล้งก็จะไปุนเอาไหม่ขนข้าเด็วกันแล้วปกติก์อะส่วนมันก็ไม่เอาไพ่์เดี๋ยวนี้นะพี่น้องได้หลายเตอร์พี่น้อง sâu cái Không xuống nó bằng nhà bát ừ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ

บาทรวาเราะโกนม <night> <ko sin> <oni> ือนคนอีกวางทั้งหมดนะ

เขล่นบต็ท uh, ้าเออไป น,นี่ก็คนแล้วนะพี่น้องนี่เราก็แปมโท่ให้มาเอนี่มาเต็มโลดอันนาพี่น้องคนแล้วแล้วนั่งพักแป๊บนะึ่งเมือพี่น้องมากินขอบใจนี่พี่น้องมาเดิมกินโท่ให้ ภาพกไ็ได้นอกานาละซักฟิว,วเจ็บต่บุ่เข้าไปยิงกะตามเองแซ่นตอนนี้ก็ฮหอดเิอแล้วนาอกพี่น้อง สำหรับวินนี้กับขอจบเพียงเท่า,านี้คืนมากินกับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแป๊บซี่เด้อๆสำหรับวิญญาณกับบ,บ,บ๊ายบายบบได้เอาล่งนอะสี่น้องญาติสบายห้าละ